สรุปการวิจัยทางการศึกษานะครับ การวิจัยหมายถึงกระบวนการเสาะแสวงหาความรู้ความจริงด้วยวิธีการเชื่อถือได้เป็นกระบวนการที่มีระบบโดยอาศัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งจะนำมาสู่การได้คำตอบของปัญหาหลักการทฤษฎีโดยสามารถทำนายและควบคุมเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับ จุดมุ่งหมายของการวิจัยมีจุดมุ่งหมายอยู่ด้วยกัน 4 ประการดังนี้นะครับ 1. เพื่อการบรรยาย description จุดมุ่งหมายระดับนี้เป็นการวิจัยเพื่อทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นปรากฏการณ์เป็นการบรรยายว่ามีอะไรบ้างมีอะไรมากน้อยเพียงไรนะครับ 2. จุดมุ่งหมายเพื่อการอธิบาย explanation เป็นการวิจัยเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ว่าปรากฏการณ์นั้นเกิดขึ้นเพราะมีตัวแปรหรือปัจจัยใดเป็นเงื่อนไขนะครับ 3. จุดมุ่งหมายเพื่อการทำนาย prediction เป็นการวิจัยเพื่อมุ่งหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆในปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วสามารถนำตัวแปรนั้นมาสร้างสมการเพื่อพยากรณ์ผลที่ได้นะครับและ 4 นะครับจุดมุ่งหมายเพื่อการควบคุม control เป็นการวิจัยที่นำความรู้จากจุดมุ่งหมายทั้ง 3 ข้อมาศึกษาต่อถ้ามีการควบคุมเงื่อนไขในลักษณะต่างๆกันและผลจะเป็นเช่นไรนะครับ ประเภทของการวิจัยการวิจัยสามารถจำแนกได้หลายประเภทขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกมีดังนี้นะครับ 1. จำแนกตามจุดมุ่งหมายของการวิจัย 2. จำแนกตามลักษณะวิชาหรือศาสตร์ 3. จำแนกตามวิธีวิเคราะห์ข้อมูล 4. จำแนกตามระเบียบวิธีวิจัยทั่วไปและ 5 นะครับจำแนกตามเทคนิคและเนื้อหาเฉพาะ มาดูประเภทแรกนะครับประเภทจำแนกตามจุดมุ่งหมายของการวิจัยมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทนะครับ 1 คือการวิจัยบริสุทธิ์ Pure Research เป็นการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อค้นหาสั่งสมและเพิ่มพูนองค์ความรู้ในศาสตร์สาขาต่างๆการวิจัยบริสุทธิ์ส่วนใหญ่จะเป็นการวิจัยเพื่อพัฒนาทฤษฎีหรือทดสอบทฤษฎีต่างๆที่นักทฤษฎีได้พัฒนาขึ้นหรือนำเสนอไว้นะครับและประเภทที่2คือการวิจัยประยุกต์ Apply Research เป็นการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อหาคำตอบของปัญหาที่เผชิญอยู่ในขณะนั้นนะครับหรือเป็นการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ประเภทที่ 2 ประเภทจำแนกตามลักษณะวิชาหรือว่าศาสตร์สามารถจำแนกออกได้เป็น 3 ประเภทนะครับคือการวิจัยทางสังคมศาสตร์ก็ได้แก่การวิจัยเกี่ยวกับสังคมวิทยาการเมืองการปกครองการศึกษาเศรษฐกิจเป็นต้นนะครับ 2. การวิจัยทางมนุษยศาสตร์หรือพฤติกรรมศาสตร์ได้แก่การวิจัยเกี่ยวกับคุณค่าของมนุษย์ภาษาศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์ศิลปศาสตร์โบราณคดีปรัชญาและศาสนาพฤติกรรมศาสตร์เป็นต้นนะครับและ 3 นะครับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับก็ได้แก่การวิจัยทางชีววิทยาเคมีฟิสิกส์รังสีวิทยาวิศวกรรมศาสตร์แพทยศาสตร์พยาบาลศาสตร์เทคนิคการแพทย์เภสัชศาสตร์เป็นต้นนะครับ ประเภทที่ 3 จำแนกตามวิธีวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภท คือการวิจัยเชิงคุณภาพ เป็นการวิจัยที่มุ่งค้นคว้าหาข้อมูล ข้อเท็จจริงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ ตามธรรมชาติ โดยพยายามที่จะศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ มาบรรยายถึงความสัมพันธ์ของเงื่อนไขต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่นะครับ และประเภทที่ 2 คือการวิจัยเชิงปริมาณ เป็นงานวิจัยที่มุ่งค้นคว้าหาข้อเท็จจริงต่างๆ เพื่อหาข้อสรุปในเชิงปริมาณ เป็นการศึกษาในแนวกว้างมากกว่าแนวลึก เพื่อที่จะนำข้อมูลข้อสรุปต่างๆ ที่ได้จากกลุ่มตัวอย่าง อ้างอิงไปใช้กับประชากร โดยอาศัยวิธีการทางสถิตินะครับ ประเภทที่ 4 จำแนกตามระเบียบวิธีวิจัยทั่วไปนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 6 ประเภท 1. การวิจัยเชิงทดลอง Experimental Research เป็นการวิจัยที่ผู้วิจัยได้สร้างเงื่อนไขบางอย่างขึ้น เพื่อนำไปใช้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของก็ได้นะครับ แล้วพิจารณาผลที่เกิดขึ้นกับสิ่งนั้น เงื่อนไขที่สร้างขึ้นนั้นเรียกว่าสิ่งทดลอง Treatment เป็นตัวแปรของการศึกษานะครับ ดังนั้นการวิจัยเชิงทดลองจึงมีการจัดกระทำกับตัวแปรที่เป็นสาเหตุ บางทีก็เรียกว่าตัวแปรทดลอง หรือตัวแปรจัดกระทำนะฮะ ส่วนผลที่เกิดขึ้นก็คือตัวแปรตามหรือว่าตัวแปรผลนั่นเองนะครับ ส่วนสิ่งที่ได้รับเงื่อนไขที่สร้างขึ้น เรียกว่าหน่วยตัวรองนะฮะ ประเภทที่ 2 การวิจัยเชิงสำรวจ Survey Research เป็นการวิจัยที่มุ่งหาคำตอบเกี่ยวกับปรากฏการณ์หรือตัวแปรต่างๆ ว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ ประเภทที่ 3 การวิจัยเชิงสืบค้น Ex Post Research เป็นการวิจัยที่ไม่สามารถจัดกระทำหรือควบคุมตัวแปรใด ๆ ได้ เนื่องจากตัวแปรเหล่านี้เกิดขึ้นหรือติดตัวมาตามธรรมชาติ ผู้วิจัยนะครับจึงต้องพยายามศึกษาความสัมพันธ์ และผลที่เกิดขึ้นระหว่างตัวแปรเท่านั้นนะครับ ประเภทที่ 4 การวิจัยเชิงประวัติศาสตร์ Historical Research ในแวดวงการศึกษา การวิจัยเชิงประวัติศาสตร์ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือปัญหาในอดีต ดังนั้นผู้วิจัยต้องเก็บรวบรวมข้อมูล และสารสนเทศจากสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับ ซึ่งจะนำมาใช้เป็นข้อมูลในการตีความในการศึกษาเพื่อที่จะทำความเข้าใจและอธิบายปัญหาเหล่านั้นนะครับ ประเภทที่ 5 การวิจัยเชิงชาติพันธุ์วรรณา Ethnographic Research การวิจัยประเภทนี้นะครับเป็นการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ทางสาขามนุษยวิทยานะครับ ต่อมานะครับมีการนำเอาการวิจัยประเภทนี้มาใช้ในทางการศึกษาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งคาดว่าชาติพันธุ์วรรณานั้นเป็นการพรรณนาเชิงวิเคราะห์อย่างลุ่มลึกเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมนะฮะ และประเภทที่ 6 นะครับ การวิจัยเชิงอนาคต Future Research เป็นการวิจัยที่มุ่งศึกษาหาคำตอบเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยอาศัยข้อมูลเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่มีมาในอดีต และที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพื่อคาดคะเนแนวโน้มของปรากฏการณ์ที่จะเป็นไปได้นะครับ ประเภทที่ 5 จำแนกตามเทคนิคและเนื้อหาเฉพาะนะครับ แบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. การวิจัยเชิงปฏิบัติการ Action Research เป็นการวิจัยที่มุ่งแก้ปัญหาในการปฏิบัติงานประจำภายในหน่วยงานหรือว่าองค์กรนะฮะประเภทที่ 2 การวิจัยและพัฒนา Research and Development หรือว่า R&D นะครับ เป็นการนำเอาวิธีการวิจัยมาใช้ในการสร้าง และก็ตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ หรือว่า Product ที่บุคคลหรือว่าหน่วยงานนั้นๆ จัดให้มีขึ้นมานะครับ ประเภทที่ 3 การวิจัยในชั้นเรียนนะครับ Classroom Research เป็นการวิจัยที่มุ่งค้นคว้าหาความจริงเกี่ยวกับปัญหาการเรียนการสอนในชั้นเรียนหนึ่งๆโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำความรู้ความจริงที่ได้รับมาใช้ในการแก้ปัญหาในการเรียนรู้ของนักเรียนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ และประเภทที่ 4 การวิจัยประเมิน Evaluation Research เป็นการวิจัยที่มุ่งค้นคว้าหาความรู้ความจริงเกี่ยวกับโครงการในแง่มุมต่างๆ เพื่อนำไปตัดสินคุณค่าของโครงการนะฮะ ขั้นตอนการกำหนดปัญหาการวิจัยนะครับ ในการกำหนดปัญหาการวิจัย ผู้วิจัยควรวิเคราะห์สถานการณ์ที่เป็นปัญหา ตลอดจนค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้มากพอที่จะนำมาสู่ข้อสรุปของปัญหาวิจัย สามารถดำเนินการตามลำดับขั้นดังนี้นะครับ 1. เก็บรวบรวมข้อเท็จจริงต่างๆ ที่อาจเกี่ยวข้องกับปัญหาที่จะทำ 2. ทำการสังเกตว่าข้อเท็จจริงเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับปัญหาหรือไม่ 3. ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างข้อเท็จจริงเหล่านั้นว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุสำคัญของปัญหานี้ 4. ตั้งคำถามหรือตั้งสมมติฐานเพื่อที่จะหาคำตอบในปัญหานี้ 5. พิจารณาสังเกตและทำการวิเคราะห์ว่ามีความเกี่ยวข้องกับปัญหาที่วิจัยนี้เพียงใด 6. กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างคำอธิบายต่างๆ ที่จะเป็นใจความสำคัญของปัญหานะครับ 7. กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างความจริงและคำอธิบายต่างๆ 8. มีข้อตกลงเบื้องต้นเกี่ยวกับปัญหานี้อะไรบ้าง และ 9 นะครับ สรุปประเด็นหรือข้อความที่เป็นปัญหาการวิจัยนะฮะ การตั้งชื่อเรื่องของการวิจัยนะครับ 1. ชื่อเรื่องวิจัยควรกระชับกระทัดรัด 2. ชื่อเรื่องวิจัยควรตรงกับเนื้อหาของการวิจัย และ 3 นะครับ ควรตั้งชื่อเรื่องวิจัยในลักษณะของคำนามนะฮะ การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็หมายถึงกระบวนการสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย เช่น ตำรา หนังสือ เอกสารอ้างอิง รายงานการวิจัย บทคัดย่อ ข้อมูลที่เป็นสารสนเทศ ที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะทำการวิจัยที่สามารถอ้างอิงได้นะครับ เพื่อนำมาประมวลผล สังเคราะห์ทำให้เกิดการสั่งสมองค์ความรู้ เพื่อเกิดประโยชน์ในการดำเนินการการวิจัยนะครับ วัตถุประสงค์ในการศึกษา วัตถุประสงค์ในการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ 1. เพื่อหลีกเลี่ยงการทำวิจัยที่ซ้ำซ้อน 2. เพื่อเพิ่มพูนความรู้ 3. เพื่อทราบปัญหาของผู้วิจัยคนก่อนๆที่ได้วิจัยมานะครับ และ 4. เพื่อศึกษาสภาพขององค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะทำการวิจัยนะฮะ ตัวแปรหมายถึงคุณลักษณะหรือสัญลักษณ์ที่แทนสรรพสิ่งต่างๆ มีการแปรเปลี่ยนได้ตั้งแต่ 2 ค่าขึ้นไปนะครับ ทั้งในรูปปริมาณหรือว่าคุณภาพนะฮะ การจำแนกตามหน้าที่ของตัวแปรนะครับ แบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 ตัวแปรต้น หรือว่าตัวแปรอิสระ independent variable ก็คือตัวแปรที่ทำหน้าที่เป็นสาเหตุของความผันแปรในสิ่งที่สนใจศึกษาในเรื่องหนึ่งๆนะฮะ ประเภทที่ 2 คือตัวแปรตาม dependent variable ก็คือตัวแปรที่เป็นผลของตัวแปรต้น หรือตัวแปรที่ผู้วิจัยสนใจศึกษานะครับ3 คือตัวแปรรอง moderator variable จัดเป็นตัวแปรต้นชนิดหนึ่งนะครับ แต่มีความสำคัญรองลงมาจากตัวแปรต้น บางทีก็อาจจะเรียกว่าตัวแปรกลางก็ได้นะครับ ตัวแปรที่ 4 ตัวแปรแทรกซ้อน extraneous variable เป็นตัวแปรที่นักวิจัยไม่ได้สนใจศึกษา แต่เป็นตัวแปรที่มีผลต่อตัวแปรตามนะฮะ และตัวแปรที่ 5 นะครับ ตัวแปรสอดแทรก intervening variable ตัวแปรสอดแทรกก็คือตัวแปรที่มีผลต่อตัวแปรตาม แต่นักวิจัยไม่ได้ตั้งใจที่จะศึกษาอิทธิพลของตัวแปรนั้นๆ ทำนองเดียวกับตัวแปรแทรกซ้อน แต่ตัวแปรสอดแทรกนั้น เป็นตัวแปรที่นักวิจัยไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะที่ตัวแปรแทรกซ้อน ถ้านักวิจัยวางแผนอย่างรอบคอบก็จะควบคุมได้หรือจำกัดมันได้นะครับ ส่วนการจำแนกตามระดับการวัดตัวแปรนะครับ สามารถแบ่งตัวแปรได้ดังนี้นะครับ 1. ตัวแปรนามบัญญัติ nominal variable ตัวแปรนามบัญญัติเป็นตัวแปรจัดประเภท หรือตัวแปรจัดกลุ่มนะครับ เป็นตัวแปรที่แบ่งตามชื่อ หรือกลุ่ม หรือประเภทของสิ่งนั้นๆ เช่น เพศ แบ่งเป็นเพศชาย เพศหญิง ศาสนาแบ่งเป็นพุทธ คริสต์ อิสลาม อื่นๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวแปรที่ 2 ตัวแปรอันดับ ordinal variable ตัวแปรอันดับเป็นตัวแปรที่แบ่งตามระดับของตัวแปรที่สามารถจัดลำดับได้นะฮะ หรือว่าทราบได้ชัดเจนว่าอะไรมากกว่า หรืออะไรเกิดก่อน หรืออะไรดีกว่า เช่น ลำดับการเกิด ระดับของข้าราชการ ยศ ตำแหน่ง เป็นต้นนะฮะ ตัวแปรที่ 3 ตัวแปรอันตรภาค interval variable เป็นตัวแปรที่เกิดจากระดับการวัดแบบอันตรภาค คือการวัดที่เริ่มจากศูนย์สมมุติ และช่วงระหว่าง 1 หน่วยการวัดมีค่าเท่ากันตลอดนะครับ และตัวแปรที่ 4 นะครับ ตัวแปรอัตราส่วน ratio variable เป็นตัวแปรที่เกิดจากระดับการวัดที่มีศูนย์แท้ และก็ 1 หน่วยใดๆจะมีค่าเท่ากันหมดนะครับ เช่น ความสูง ความเร็วรถ รายได้ รายจ่าย เป็นต้นนะครับ สมมุติฐานการวิจัยนะครับหมายถึงคำตอบสรุปผลการวิจัยการคาดการณ์หรือการพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าก่อนการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เชื่อมโยงระหว่างตัวแปรอาจถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ได้นะฮะโดยตั้งอยู่บนฐานของทฤษฎีและก็ผลงานวิจัยที่ผ่านมานะครับ ลักษณะของสมมติฐานการวิจัยที่ดีนะครับ 1. ควรตั้งสมมติฐานให้สอดรับกับวัตถุประสงค์ของการวิจัย 2. สมมติฐานควรมีความชัดเจนและเฉพาะเจาะจง 3. สมมติฐานที่ตั้งขึ้นต้องทำการทดสอบได้ และ 4. นะครับ สมมติฐานต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงในสภาพปัจจุบันนะฮะ ประชากร population หมายถึงสมาชิกทุกหน่วยที่ต้องการศึกษาอาจเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เช่น คน สัตว์ วัตถุ หรือปรากฏการณ์ต่างๆนะครับ กลุ่มตัวอย่างหมายถึงสมาชิกที่เป็นส่วนหนึ่งของประชากรที่ใช้ในการศึกษาหรือวิจัย ซึ่งเป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมดนะครับ กลุ่มเป้าหมาย Target Group หมายถึงสมาชิกที่เป็นส่วนหนึ่งของประชากร โดยผู้วิจัยไม่สามารถเลือกหรือสุ่มมาจากประชากรทั้งหมดได้ เนื่องมาจากข้อจำกัดของการวิจัย หรือไม่สามารถระบุขอบเขตประชากรได้ชัดเจนนะครับ หน่วยที่ศึกษา Subject หมายถึงบุคคลหรือสิ่งของในแต่ละสมาชิกที่ผู้วิจัยทำการทดลองที่ได้รับการเลือกหรือสุ่มมาเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ คุณภาพของเครื่องมือนะครับหมายถึงลักษณะที่บ่งบอกถึงความสามารถที่จะวัดสิ่งที่ต้องการศึกษาเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงตรงตามการศึกษาหรือวิจัย ลักษณะของเครื่องมือการวิจัยที่ดีมีดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับเครื่องมือที่ดีต้องมีความเที่ยงตรงนะฮะ validity หมายถึงความสามารถวัดได้ในสิ่งที่ต้องการจะวัดหรือสามารถวัดได้ตรงตามจุดประสงค์ของการวัดนะครับประกอบด้วย 1. ความเที่ยงตรงตามเนื้อหา 2. ความเที่ยงตรงตามโครงสร้าง 3. ความเที่ยงตรงตามสภาพและ 4. นะครับความเที่ยงตรงตามพยากรณ์นะฮะ 2. เครื่องมือต้องมีความเชื่อมั่นนะครับหมายถึงลักษณะของเครื่องมือที่สร้างขึ้นเช่นข้อสอบหรือแบบสอบถามสามารถวัดได้คงที่แน่นอนไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับไม่ว่าจะวัดสักกี่ครั้งกี่หนเมื่อไหร่ที่ไหนนะครับ 3. เครื่องมือที่ดีต้องมีประสิทธิภาพนะครับ efficiency คำว่าประสิทธิภาพมักจะนำไปเปรียบเทียบกับเวลาแรงงานและการลงทุนในการสร้างและการใช้เครื่องมือนั้นๆนะครับ 4. เครื่องมือที่ดีต้องมีอำนาจจำแนกสามารถแบ่งหรือแยกหรือชี้ได้ว่าผู้ตอบหรือผู้ที่ถูกวัดนั้นคนใดเก่งกว่าคนใดอ่อนกว่านะครับ เครื่องมือที่ 5 เครื่องมือที่ดีต้องมีความยากที่เหมาะสม ก็หมายถึงสำหรับเครื่องมือที่เป็นแบบทดสอบ ความยากของข้อสอบก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะต้องหาความยากของข้อสอบ เป็นคุณลักษณะประจำตัวของข้อสอบแต่ละข้อที่บ่งบอกถึงโอกาสที่กลุ่มตัวอย่างจะตอบข้อนั้นได้ถูก ดังนั้นนะครับ ความยากของข้อสอบจึงพิจารณาได้จากจำนวนผู้ตอบข้อนั้นถูก ถ้ามีจำนวนผู้ตอบถูกมาก แสดงว่าข้อสอบนั้นง่าย หรือมีค่าดัชนีความยากสูง ถ้ามีจำนวนผู้ตอบถูกน้อย แสดงว่าข้อสอบนั้นยาก หรือมีค่าดัชนีความยากนั้นต่ำนะฮะ สถิติการวิจัยนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1 ก็คือสถิติพรรณนาหรือบรรยาย กับ 2 นะครับ สถิติอ้างอิงนะครับ สถิติพรรณนานะครับหรือบรรยายเป็นสถิติที่ใช้บรรยายลักษณะที่ศึกษาของกลุ่มตัวอย่าง หรือกลุ่มประชากรที่ใช้กันบ่อยๆ ในงานวิจัยมีดังนี้นะครับ 1. การแจกแจงความถี่ frequency การแจงนับจำนวนสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำการศึกษานะครับ 2. สัดส่วนความถี่ของรายการที่สนใจหรือว่า frequency นะฮะหารด้วยจำนวนทั้งหมดคือ n หรือเป็นความถี่ของรายการที่สนใจใน 1 หน่วยนะครับ 3. ร้อยละความถี่ของรายการที่สนใจใน 100 หน่วย ร้อยละหรือสัดส่วนใช้แสดงความหมายในเดียวกันนะครับ เพียงแต่สัดส่วนคิดเทียบกับฐาน 1 หน่วย ส่วนร้อยละคิดเทียบกับฐาน 100 หน่วยนะครับ 4. อัตราส่วนเป็นการเปรียบเทียบความถี่ของรายการสนใจที่มีตั้งแต่ 2 ประเภทขึ้นไปนะฮะ 5. การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง เป็นการหาค่าที่เป็นตัวแทนที่เหมาะสมของกลุ่มข้อมูลนะครับ และ 6. การวัดการกระจาย เป็นการวัดความแตกต่างของข้อมูลในกลุ่มข้อมูลนั้นจากค่ากลาง หรือค่าการวัดแนวโน้มสู่ส่วนกลาง เพื่อแสดงลักษณะการกระจายของข้อมูลในกลุ่มว่ามีการเกาะกลุ่มกัน หรือกระจายมากน้อยเพียงใดนะครับ สถิติอ้างอิงนะครับแบ่งเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 สถิติพาราเมตริก เป็นสถิติที่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อตกลงเบื้องต้น เกี่ยวกับลักษณะของการแจกแจงความถี่ของข้อมูลอย่างเคร่งครัด เพราะเป็นสถิติที่มีลักษณะการแจกแจงความถี่เฉพาะตัวนะครับ 2. สถิตินอนพาราเมตริก เป็นสถิติที่ไม่เคร่งครัดในเรื่องของลักษณะการแจกแจงความถี่ อันเนื่องจากมีกลุ่มตัวอย่างน้อย แล้วก็มีข้อจำกัดเกี่ยวกับระดับของการวัดนะครับ การรายงานการวิจัยแบบฉบับเต็มนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 5 บท 1 คือบทนำ 2. เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 3. วิธีดำเนินการวิจัย 4. ผลการวิจัย หรือการวิเคราะห์ข้อมูล และ 5 นะครับ สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะครับ